อนุญาตถามย้อนความคืนหน่อยหนึ่งเนาะผัวเสียบ่ในใด
แม่น
เพราะว่ามาถามมีแต่ถามน้อง มาเมียวแต่ละเทื่อ เสียจักเดือนแล้วนี่ เป็นปีแล้วบ่ได้ใด
เดือน 9นี่ก็เต็ม2 ปีแล้ว
โอ้2 ปี เดือนเก่า คือถามน้องช่วงนั้นน้องก็บ่ฮู้ จักโดนซำใดแล้วโดนเติบแล้วเราอะ
เข้า2 ปีแล้ว
เออ พากันอยู่กัน3-4คนนี่แหละแม่ลูก
โดยแม่น
เป็นจั่งใดการเฮ็ดเวียกเข้าโรงงานนิคอนประกอบกล้อง เป็นตาไวเป็นตาเฮ็ดได้อยู่บ่บ่เมื่อยบ่หยังหรือว่าแนวใด
ก็เมื่อย
พอสู้ไหวบ่ พอสู้ได้หรือบ่
ขาบวมมาแต่ละมื้อก็ขาบวม
ช่วงแรกบ่
ก็ยังบวมอยู่ยังบ่ชินน่ะนะแบบมันยืนหลายเดะ
2 เดือนแล้วนี่ฮะ
จะเข้า2 เดือนยัง
ยังมีอาการบวมอยู่
แม่น
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาว คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็พบพ้อกันอยู่ กับบ่าวคำไพก็อยู่ที่บ้านน้องมะเมียวพี่น้องเอ๋ย ก็บ่ได้มาถ่ายทำคลิป ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบทางน้องมะเมียวเพิ่นก็ถือว่า โดนเติบพี่น้องก็สิได้อยู่ประมาณ2 เดือนหรือว่าเดือนปลายเนี่ยเนาะเมื่อก่อนมาก็บ่ได้เคยพ้อทั้งแม่เพิ่นว่าซั่นมามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็คือสิพ้อแม่เพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพเพื่อได้ทำคลิปใหม่ๆเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชม ต่อไปในเด้อเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวคำไพเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องใน FC เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะไปว่าลายอย่าห่างพี่น้องเอ๋ยก็สิได้ชวน FC เฮาชวนพี่ชวนน้องเฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องมาเมียวเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยสบายดีน้องมาเมียว สบายดีนี่ล่ะโอ้แม่นไผน้อยๆน้อง
สบายดี
ลูกชาย
กินข้าวกินน้ำแล้วน้องมาเมียวมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
กินกับข้าวปุ้น
กินข้าวกับข้าวปุ้น แซ่บอยู่บ่กินข้าวกับข้าวปุ้น
แซ่บ
แซ่บ นึกว่ากินข้าวปุ้นอย่างเดียวบ่แม่นเนาะ กินทั้งข้าวกินทั้งข้าวปุ้น
อากาศร้อน เนาะ
โดย
น้องมาเมียวเป็นได้อยู่ดีไม่แห้งอยู่น้องละ
อยู่ดีมีแรง
ผ่านมาหลายเดือนบ่ได้เข้ามาหา
ได้อยู่ประมาณ2 เดือนหรือว่าเดือนปลายนี่แหละตอน เมื่อวานนี้มาหาบ่เห็นไปทางใดเมื่อวาน
ไปบุญ
บุญอีหยังล่ะ
มีหยังเฮ็ดน้องละเจ้า
บุญอยู่วัดเชโน เราบ่ได้ไปบุญบั้งไฟ
เอ้า
อืม
บุญน่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่วัด
โดย
บุญหยังงานหยังงานประจำปีบ่
เขา เฮ็ดอยู่วัดเขา เฮ็ดอยู่วัดแต่เขาแห่ มาบุญบั้งไฟแต่เราบ่ได้มา
โอ้
เจ้าอยู่วัดพุ้น
โดย
น้องมาเมียวไปบุญบั้งไฟ
บ่ได้มาบุญบั้งไฟนำเพิ่น
เมื่อวานนี่ม่วนบ่น้องละ
ม่วน
ม่วนอยู่
โดย
ไม่ให้เงินเท่าใดไปเที่ยวงาน บุญบั้งไฟเมื่อวาน
เอา50
50
โดย
จักคนบัดนี้ คนเดียวเจ้าบ่
โดย
ดูกับน้อง
อ้ายเด้จ้ะ
อ้ายเรา บ่จักและเราบ่ได้รู้
โอ้ กุ้มบ่บัดนี้
กุ้ม
เหลืออยู่บ่
บ่
บ่เหลือ
บ่เหลือเลย
โดย
เบิดแล้วตอนนี้
โดย
ไปบุญบั้งไฟแต่บ่ได้ไปแห่บั้งไฟนำเพิ่น
แม่นอยู่วัดพุทธ
บ่ได้แห่มาจูดนำเพิ่นมันอันตรายอยู่พี่
ไปเฮ็ดอิหยังอยู่วัดเจ้านะ
ไปหาเลาะ
หาเลาะหาลิ้นเนาะ
หาเลาะหาลิ้นตามภาษา
เฮ้อ แม่อยู่เฮือนบ่นางมื้อนี้
โดย
แล้วย่างเมื่อกี้เห็นบ่
โดย
บ่ทันเห็นแม่มันจักเทื่อ
พอมาเมื่อก่อนก็บ่พ้อ คือว่าแม่เพิ่นไปขายเครื่องเพิ่นยาแล้วบ่ตอนนี้
เสีย
โดยเพิ่นไปโรงงานกล้อง
ตอนนี้หันใด
โดย
เวียกโรงงานกล้อง
คือสิมีมื้อพักบัดนี้เนาะ เมื่อก่อนบ่มีเนาะไปตลอดเมื่อก่อนทุกวัน
โรงงานกล้องนี่ก็วันอาทิตย์
แม่นหยุดแต่วันอาทิตย์
ปกติแม่น
ถ้าว่ามีโอนี่ก็บ่ได้หยุดเด้ตั้งแต่วันอาทิตย์
ทุกมื้อก็เจ้ามีโอบ่จักเสียงเพิ่นอยู่เทิงนี่แม่นบ่
โดย
เสียงแม่บ่นี่ เพิ่นคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้องเอ้ย จังได๋เพิ่นลงมาจังมานั่งโอ้ลมนำ
โดย
น้องมะเหมี่ยว
อันนี้บ่แม่เจ้านะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
โดย
มา เมื่อก่อนมาก็บ่เห็นบ่พ้อ
แม่นบ่พบจักเทื่อ
ว่าไปเฮ็ด เวียก ขายเครื่องว่าซั่น
แม่นแต่กี้อยู่ตลาด
ตอนนี้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดโรงงานเลย
เข้าโรงงานแล้ว
ไปเฮ็ดโรงงาน
โดย
โรงงานหยังเอื้อย
โรงงานลิคอน
โรงงานนิคอนก็สิมีวันพักอยู่ดอกบัดนี้เนาะ
มีวันเดียววันคือวันอาทิตย์
คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ คันมีโอทีได้พักคือกันบ่หรือบ่ได้พักเลยวันอาทิตย์ก็ได้
บางทีวันอาทิตย์ก็มีโอ
มีโออีก บ่หยุดอีก จักเดือนแล้วไปเฮ็ดอยู่พุ่น
แต่เข้า2 เดือนเลย
2 เดือนแล้ว
โดย
อยู่จักคนมื้อนี้อยู่เรือน
<laughs> ไปแล้วไอ้กะ
ไปคนหนึ่ง
อ้ายไปแล้ว
โปกแล้ว
ไปลิ้น
ไม่ดินนะ
ป้าโธ่ได้ไปเฮ็ดเวียก ลูกได้จ้ะอยู่เรือน
พากันเอากันนี่แหละ
ให้คนน้อยเอากันเอง
แม่น
คือว่าน้องมะเหมี่ยวไปเรียนน่ะ
ส่วนใหญ่นี่
ตาให้เพิ่นเอา
โอ้
อายเพิ่น14 ปีเลย
ผู้อ้ายเอา
โดย
อ้ายเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
ออกแล้ว
ออกแล้วมีแต่น้องมะเมียบ่เข้าโรงเรียนตอนนี้
พักแล้ว เซ็งแล้วก็พัก
หยุดแล้ว
โดย
มีแต่ปีหน้าบัดนี้เนาะ
โดย
เดือนเก้าเปิดเทอมอีก
อีก3 เดือนถัดไปพี่น้อง จะได้เข้าอีก
นี่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอ่ย
บ่มีนาเลยหมดแล้ว
บ่มีนา
บ่มีนา
มีแต่ที่ออมไว้นั่นแหละ
ที่อ้อมนี่
เดี๋ยวที่บ้านเดินบ้านเดินเฮือนนี้
แม่
เป็นของเอื้อยเองบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นของย่าปันให้ลูกชายเพิ่นเด้
โอ้
บ่ได้หาต่อปะเนี่ย
คือว่าลูกว่า
น้องมะเหมี่ยวหรือว่าเจ้า
ลูกหั้นแหละว่ะเพิ่นว่า
ขึ้นชื่อว่าไผขึ้นชื่อน้องมะเหมี่ยวกับลูกชาย
ลูกชายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เซ็นให้นะ
อืมก็คือว่าดินมูลดินมังหญ้าปันให้
โดย
เป็นพูดของผัวง่ายๆ
ผู้เป็น ว่าง่ายเป็นพูดของ
บ่แม่นปานให้
พ่อน้องมะเมียว
แม่น
โดย
แน่แน่แน่นะ
หึ บ่ม จักหน่อยลูก จักหน่อยเด้อ
ไปได้เงินดำเงินเดือนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่แล้ววะ ขายก็ขายเครื่องอยู่บ่
กุ้มก็ บ่ทันก็คือยืมนะ
บ่ทันก็คือยืม
แม่น
บ่ทันตัวใดนี่บ่ซื้อมาหยังนี่
ก็ซื้อข้าวซื้อนมนมอันนี้ก็มื้อละ50นมผู้น้อยนะ
อืมกินนมหยังกินนม
นมเด็กกระซอย
นมเล็กกะซอย
มื้อละ2แพ็คนะ บ่กินข้าวนะยามใดก็บ่กิน
คือว่าสิกินนมเป็นหลักเนาะว่าแล้วกันเนาะ
เท่าใดแล้วผู้น้อยฮะอายุหลายปานใดละ
แม่นกินนมเป็นหลัก
จักปีแล้ว
2 ปีเลยเด้
2 ปี
เอา2ปีเลย
มื้อละ50,000
ยังบ่ฮอดสอง
3 มื้อ30 มื้อบาดนี้พี่น้อง
แม่น
ช่วงก่อนหั้นเด้จ้ะ ช่วงก่อนน่ะกินนมแม่บ่หรือว่ากิน
เดือน
ก็
นมผง
กินนมปองคือกัน ว่าเราไปเฮ็ดเวียกเด้ บ่มีก็ยืมเอาเบอะล่วงหน้าไปแหละตะกี้จ้ะ ติดหนี้เอามาให้ลูกกินหั้นแหละ
ไร่นานี่บ่มีเลยเนาะ
บ่
นาปูนาหญ้าก็บ่มี
มีก็เพิ่นให้คนเฮ็ดเฮาบ่มีไผเฮ็ด
อ๋อฟังเสียงปากนี่เจ้านี่อยากคือบ่แม่นคนบ้านนี่บ่
บ่แม่น
นั่นข้อยว่าแล้ว
บ้าน
แขวงคำ
คุ้นๆ
อยู่ไส
ม่วนนะ แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วน
คนแขวงคำม่วน
แม่น
มาเอาผัวแล้วก็มาอยู่พี่
แม่น
มานำเพิ่น
มาตั้งแต่ปี2011
ได้ลูก3คน ขออนุญาตถามย้อนความคืนหน่อยหนึ่งเนาะผัวเสียบ่ในใด
แม่น
เพราะว่ามาถามมีแต่ถามน้อง มาเมียวแต่ละเทื่อ เสียจักเดือนแล้วนี่ เป็นปีแล้วบ่ได้ใด
เดือนเก้านี่ก็เต็ม2ปีแล้ว
โอ้2 ปี เดือนเก้า คือถามน้องช่วงนั้นน้องก็บ่ฮู้ จักโดนซำใดแล้วโดนเติบแล้วเราอะ
เข้า2ปีแล้ว
พากันอยู่กัน 3-4 คนนี่แหละแม่ลูก
โดยแม่น
นาก็บ่ได้เฮ็ด มีแต่ไปรับจ้างพอได้เงินมาหมุนใช้ในครอบครัว
หลายอัน
ผู้ช่วยบ่ทันมี ลูกชายกกก็ยังเฮ็ดเวียกบ่ได้บ่
ยังคาน้อง
ค่าน้อง ช่วงน้องมะเหมี่ยวเฮียนแหล้วเนาะ
โดยหาก็14ปีไปเฮ็ดเวียกในไสก็
เพิ่นบ่รับ
ยันเพิ่นปีน้อยนะ
ยังเป็นเด็กอยู่ อายุยังบ่ทันฮอด กฎหมายบ้านเฮาเพิ่นก็มาเฮ็ดคือกันก็เพิ่นลงไปกวดเห็นเพิ่นก็ ปรับเจ้าของร้านอีก
อ๋อ
แถวตลาดบ้านเฮาน่ะก็มีคือกัน เพิ่นปรับคนเวียดคนหยังได้ไปรับ
แม่น
นะฉะนั้นต้องให้คนรู้จักลึงเคยมันก็
เคยไปเฮ็ด
ยากครับบ่มีญาติพี่น้องแบบนั้นเนาะ
อืม
ร้านค้าร้านขายพอได้
เฮามีไผ
เวียกช่วย
เป็นจั่งใดการเฮ็ดเวียกเข้าโรงงานนิคอนประกอบกล้องเป็นตาไวเป็นตาเฮ็ดได้อยู่บ่บ่เมื่อยบ่หยังหรือว่าแนวใด
ก็เมื่อย
พอสู้ไหวบ่ พอสู้ได้หรือบ่
ขาบวมมาแต่ละมื้อก็ขาบวม
ช่วงแรกบ่
ก็ยังบวมอยู่ยังบ่ชินน่ะนะแบบมันยืนหลายเด้
2 เดือนแล้วนี่ฮะ
จะเข้า2เดือนยัง
ยังมีอาการบวมอยู่
แม่น ต้องได้กินยานะ
อ๋อคือสิยืนตลอดบ่หรือว่าแนวใด
แม่นยืนเบิดมื้อแล้วก็
ยืนเบิดมื้อเลย
โออีกเด้ยืนแต่เช้าจนฮอด4โมงแล้วเนาะก็ยังโอต่อไปฮอด8โมงอีกเด้ เฮา
ก่อนจะเข้าโอนี่ได้พักอยู่บ่ช่วงแลง
ก็เขาก็มีเบรกออกมา20นาที ให้ออกกินข้าว ก็เบรกดุตอนเที่ยงนี่ก็เบรกชั่วโมงหนึ่ง
กินข้าวพักแลง
ต้องสู้
ก็ตื่นยาวเลยเนาะ
ยืนยืนยาว
ขออนุญาตยังบ่ได้ถามชื่อซ้ำปาน
โดย
ชื่อจั่งใดเกาะ
ชื่อวัน
ชื่อวัน
วัน
หวันอายุจักปีละ
36นะ
36 ปีพี่น้องเอ้ย สู้งานแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่น รับภาระทุกอย่าง
ทั้งพ่อทั้งแม่บาด
อยู่นำกัน โฮมหม้องเดียว พี่น้องเอ้ย
ทางครอบครัวอยู่พุ่นเด้จ้ะอยู่คำม่วนเด้
ก็พ่อแม่เพิ่นก็มีลูกหลายคนนะ เฮาก็ลูกกกเนาะก็มีน้องห้าคน
ลูกสาวกก
ก็
ออกบ้านออกเรือนได้ลูกกกเนาะเพื่อให้น้องๆอยู่หรือว่า
แม่น คิดว่าเฮาก็ส่ำนี้แหละนะ
เออ หลังจากที่อันพ่อน้องมาเมียวได้เสียไปนี่ก็ได้เมื่อเยี่ยมบ้านเยี่ยม
คืน ก็ยังบ่ได้เมื่อจักเทื่อ
ทางบ้านอยู่บ่ บ่ได้เมื่อจักเทื่อ
แม่น
ตั้งแต่มานี่ได้เมื่อจักเทื่อแล้ว
ก็แต่กี้ก็เมื่ออยู่แต่ผัวอยู่ก็เมื่ออยู่
อ๋อ
อันเนี้ย หนึ่งมาก็เมื่อก็ ลูกก็ยังน้อยนะ
ภาระโอ้คันเมื่อนี่4
ค่ารถ
คน
ค่ารถก็ใช้ต้องใช้เงินหลาย
แม่นค่ารถ
ค่ารถเป็นล้านื่
เม อลุงบุงปิงยากอีก
แม่น เงินล้านหนึ่ง
ยากนำผู้น้อยอีกอะนะ
ยังยาก
ล้านบ่ได้กลับได้แต่เมื่อเสียรถ
ได้แต่เมื่อ แนวกินอีกลูกอีกเนาะ
<laughs> เงินล้านกีบฮะ แม่น
แม่นๆแล้ว
ทุกอย่างอะนะ
ต้องประมาณสัก 3 ล้านก็สิกลับได้
บัดนี้
แม่นแม่น
3-4 ล้าน
เฮ็ดอันว่า โรงงานนี่ เงินเดือนนี่ เดือนหนึ่งเท่าใด
เพิ่นให้เป็นวิก
เป็นวีค15 มื้อครั้งหนึ่ง
แม่น
วีคหนึ่งนี่
หายหลายบ่ได้15 มื้อ
หลายปานใด
กันมีโอเฮาโอฮอด10ปลายมื้อก็ได้อยู่ล้านห้า
วีคหนึ่งอันใด
โดย
สองวีคนี่ก็3 ล้าน
แม่น
คันว่ามีโอคันว่าบ่มีโอก็ บ่ฮอดเนาะ
อยู่จัก2 ล้านเนาะ
บ่ฮอด บ่มีโอก็ได้อยู่7-8แสนได้อยู่
2 ล้าน
7-8 แสน
ล้านปลายอันหนึ่ง อ๋อโถ่
แล้วบัดนี้ มาซื้อนมมาซื้อข้าวกุ้มอยู่บ่บัดเฮ็ดจั่งใดบัด
บางทีก็บ่กุ้มก็ไปติดหนี้เพิ่นไว้
ยืมคือเว้าต้นแหล้วเนาะ
แม่น
มีอยู่บ่หม้องให้ติดหนี้ให้ยืมกะ
ก็กงสีเพิ่นก็มีให้ติดหนี้
โอ้คันว่าบ่ทวงบ่ทันนี่ไปยืมนำเพิ่นไป
<coughs> แม่น
ติดนำเพิ่นก่อน
โดย ได้เพิ่นก็ให้ติดได้
เพิ่นก็ให้ติดอยู่เนาะ
ได้
โอ้ พี่น้องเอ้ย คันบ่ทันแท้ๆนี่มีแต่ยืมกับติดว่าซั่น เคยอยู่บ่เคยพาลูกอดข้าวอดน้ำนี่
ก็ยังได้
ที่ผ่านมานี่
ยัง
ยัง
โดย
คันว่าบ่ได้ไปเฮ็ด โรงงานนี่ บ่ได้ไปขายเครื่องอยู่ตลาดนี่ หาหยังบัดนี้ ที่ผ่านมาน่ะ
แต่กี้ก็หาหน่อไม้ขายลกกา
หาหน่อไม้
แม่นหาหน่อไม้ขายลกกาแบบยามลกกาก็ไปลกกา
โอ้ ยามลูกกาแล้วไปลูกกา
ก็ไปอั่นขุดจิหล่อบ่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบัดนี้ก็ไปเบิดนะว่าแต่เพิ่นจ้างหยัง
ว่าแต่มีงานเฮ็ดมีผู้จ้าง
โดย แม่น
เรื่องอดนี่ก็สิอดแน่แล้วเนาะแม่แหล้วสิอดสำคัญ
เอาเบิด แม่น
ลูกนี่สิได้กินอยู่แม่นี่สิมีช่วงอดอยู่
คันว่าแม่สิบ่อด
อดให้ลูกได้กินหั้นแหละ
แฮ่งลูกสิบ่มีกิน
แม่น
เพื่อลูกเด้ลูกก็ สองสามแล้ว
เรือนอันนี้เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่อยู่นำกันแม่นบ่
แม่นเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่อยู่นำกัน
ผู้ใดซะเรือนผู้ใดตั้งเสารับทราบอยู่ในเดินนี่
เรือนเรานี่แหละ
ตั้งเสามาได้จักปีแล้ว
ตั้งไปจักปีแล้วนี่
ตั้งแต่ผัวยังอยู่
ตั้งแต่ผัวยังอยู่ว่าสิสร้างบ้าน
ว่าสิเฮ็ดก็พอดีเพิ่นสู้
อ๋อล้มป่วยโซ ก็เลยบ่มีทุนในการเฮ็ดต่อ เฮ็ดเสาสี่รับทราบไว้อยู่ โธ่พี่น้องเอ้ย
นาทางอันว่าย่านี่เพิ่นบ่ได้แบ่งให้บ่ซะแบ่งให้พูดพ่อน้องมะเมียวนี่
แบ่งก็แบ่งให้ผู้ผัว ผู้ที่ขายปัวเพิ่นเด้ตัวที่เขาเจ้าเอาคุณมาใส่กินนี่นะ
โอ
ขาย้ผัวเพิ่นแล้ว
แม่น
คือว่าแม่ย่าเพิ่นแบ่งอยู่
แล้วเขาเจ้าอ้อมหัวไว้อยู่ลุ่ม
แล้วบัดนี้บ่มีเงินมีคำมาปิ้นมาปัว
แม่น
ทางอันผัวแหละขาย
โดยขายมาปัว
แต่ว่าก็บ่เซาซ้ำเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยแสดงความเสียใจนำ
เบิดที่ดินไปยัง
เบิดที่ดินไป
ที่ให้
นาทงน้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็คือยังเหลือแต่
เดินบ้าน
ดินเดินบ้าน ตอนนี้พอได้ให้ลูกกับเมียอยู่ว่าซั่น บ่คิดจากเมื่ออยู่บ้านเกิดเนาะหรือว่า
บ่มีที่อยู่
มาอยู่พี่พ่ออยู่บ่หรือว่าจังได
ก็เคยอยู่แหละลูกก็บ่อยากเมือนะ
อ๋อ
แน่นอนอยู่พุ่นมีบ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่สะดวกในการหาเงินเลี้ยงชีพ
ก็ยัง มีก็มีแต่แบบปลูกมัน
มีแต่ปลูกมัน
เราบัดปลูกมื้อนี้บัดปลูกมื้อนี้บัดได้กินปีหน้าเนาะบัดมีลูกเราบัดกินคุมื้อเดะจ้ะ
ปีละครั้ง บ่มีบ่อนรับจ้างอีก
มันสิ มันสิบ่ว่ามันสิบ่มีเงินมันสิบ่ทันหั้นนะ
แม่นๆบ่ไหวเนาะ
แต่ในทุกมื้อนี้ก็
เราบัดหามื้อนี้บัดได้กินมื้อนี้อยู่คืออยู่ดีนะ
แต่ทุกมื้อนี้ก็หานี่ ถือว่าเก็บนี่ บ่มีเนาะมีแต่หาซื้อ
มีอยู่บ่พอได้เก็บ
ยากได้
แทบบ่มีเลย แทบสิบ่ได้เก็บเลย
บ่ทันจนไปกู้ไปยืม
แม่น
เออไปยืม
ฟังเพิ่นเว้าแหน่ หั่นน่ะ พี่น้องเอ้ย แม่เลี้ยงเดี่ยว สู้ชีวิตมานี่ก็ ใกล้จะฮอด2 ปีแล้วเนาะค่าบ่อนพ่อเพิ่นบ่อยู่นี่
โดย
เป็นได้น้องหล่ะได้ซอยเวียกแม่หยังบ่ เจ้าเฮ็ดหยังซอยไหม น้องเหมียว
ซักเครื่อง
ซักเครื่องอยู่เฮือนนี้
โดย
ซักเครื่องไผ
ซักเครื่อง
เจ้าเอง
ซักเครื่องเทิงอ้ายเรา เทิงน้อง เทิงแม่ เทิงตัวเอง
เออ เออ
น้องหลานนึ่งข้าวก็เป็นอยู่บ่
เป็น
ล้างถ้วยได้อยู่เนาะ
โดย
เจ้านึ่งข้าวช่วงใด ช่วงเช้าหรือช่วงแลง แม่บ่อยู่
บางทีก็ตอนเช้า บางทีก็นึ่ง บางทีก็แม่ ตอนแลง เรานึ่ง
เออแม่เลิกงานมาดึกเนาะ
โดย
โธ่บางที 8โมง
จักโมงซะแม่ไปเฮ็ดงานตอนเช้านี่
7
7 โมง
7โมง
6 โมง 6 โมงครึ่ง 6 โมง
6 โมง6
6 โมงครึ่ง
45
โมงครึ่ง
ออกไปท่ารถแล้ว
แม่น
ข้าวนี่
โมง6 7 โมงยัง
กินได้กินอยู่บ้านอยู่บ่แต่ละมื้อก่อนไปหรือว่าไปกินอยู่พุ่น
บางทีก็คันมีแนวกินก็กินไปก่อนคันบ่มีแล้วก็คือไปกินอยู่โรงงาน
กินอยู่โรงงานเพิ่นเลี้ยงบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นเลี้ยงเรา เพิ่นเลี้ยงแต่ข้าวแต่แนวกินเราต้องซื้อเอานะ
กับข้าวกับน้ำลูกด้วยจ้ะอยู่เฮือนด้วย
เลี้ยงข้าว
มีก็เอาเงินให้
เออ
มีก็วันอาทิตย์แล้วก็ไปตลาด
ไปตลาดแล้วก็ซื้อแนวอยากแนวกินมาปะไว้ให้ลูก
แม่น
ซื้อไปใช่บ่ไหวอาหารสุกหรืออาหารดิบ
ส่วนหลายก็ซี้นแห้งเป็น
เอ
หมี่เป็นไข่
อ อันที่มันเฮ็ดง่ายๆหั่น
แม่น แนวอื่นลูกก็บ่อยากนำเด้อเขาเฮ็ดบ่เป็น
โดย
แม่นเฮ็ดบ่เป็น สิเป็นปูเป็นปลาเป็นละเป็นก้อยสิมาให้เขาไว้เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น
แม่น ให้เขาไปซื้อในห้างในห้างในบ้านก็จะไปเฮ็ดขายให้ลูกไปซื้อกิน
เด็กน้อย เออ
ต้องได้ซื้อมาไว้เนาะเพราะว่าเผื่อแม่มาเฮ็ดโอบาดนี้9
แม่น
โมงเผื่อมาร้านขายก็เพิ่นก็ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
แม่น
ลูกก็สิหลับคือกันแล้ว
หลับ
แม่นรับแล้วทางนี้ฮะ เผื่อแม่มานะ
บ่รู้ซ้ำแม่มามื้อนี้
อืม
แม่นบ่น้องมะเมียว
โดย
ฟืนไฟนี่ มีอยู่บ่นี่ต่อนำไผเข้าเองบ่หรือว่าจั่งใด
ไฟ เข้าเองตั้งแต่ผัวยังอยู่
โอ้
ไฟกับน้ำ
ตั้งเสาไว้2-3 ปี บ่มีอัน เงินมีคำสืบต่อบัดนี้ก็ได้แต่เสาเป็นมันเกเร
มีแต่น้องมะเหมี่ยวนี่ได้เรียนหนังสือเนาะ
แม่น
โดย
อ้ายก็ออกแล้ว
อ้ายเพิ่นก็เมื่อก่อนเข้าอยู่บ่
เข้าฮอดม.1แต่พอเสียแล้วก็ยังเข้ามาอีกปีหนึ่งปีที่สองปีนี้เราบ่ได้เข้า
แม่บ่ไหวในการส่ง
บ่ไหว
ร่ำส่งเรียน ผู้น้อยนี้ก็
แม่นยากนำลูกอีก
แม่น
คันว่าแม่สิอยู่บัดสิบ่มีผู้ไปหาเงิน
โดย
มาซื้ออยากซื้อกินซื้อข้าวซื้อน้ำสู่ครอบสู่ครัวเนาะ
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องลูก
แม่น เอ้ย
ผู้น้อยน่ะก็สิได้เรียนอยู่บ่บัดนี้พี่น้อง น้องมะเหมี่ยวสู้ๆเด้อมะเหมี่ยวเด้อ
ไปโรงเรียนนี่
ไปทางนั้น
ขี่รถถีบไปบ่น้องมะเหมี่ยว
โดย
รถถีบหมู่เพิ่นเอาให้
อ๋อ
หมู่ให้
แม่ของหมู่หมู่ของแม่แหละเอาให้เพิ่น
หมู่ของแม่เอาให้น้องมะเหมี่ยว
เลย
เห็น เห็นอย่างไปเนาะ แต่ได้ขี่
เพิ่นติดกับลูกเรา
อ๋อ
เงินเจจอมอยู่ทางเฮิงนั่นเด้
โดย เพิ่นเห็นน้องมะเหมี่ยวย่างไปแล้วดูโตนก็เลยเอาให้
ลูกเพิ่นก็ติดมะเหมียวเด้
โดย
เป็นหมู่คู่กัน
ลูกเพิ่นขี่แต่รถไฟฟ้าเนาะรถถีบเพิ่นบ่ได้ใช้นะ
โดย
โอ้บ่ซื้อรถไฟฟ้าได้ใหม่แล้วแล้วก็เลยเอาคันเก่าให้น้องมะเหมี่ยว พอได้ขี่พอได้ปั่น ไปเรียนเนาะ
โดย
เพิ่นให้จักเดือนแล้วน้องมะเหมี่ยว
บ่จัก
ได้บ่เดือนหนึ่ง
ให้โดนไปแล้ว
ประมาณเดือนปลาย
ประมาณเดือนปลาย
ว่ามาช่วงนั้นบ่เห็น
แม่นมาตอนนั้นเห็นแต่รถห้าง ในตลาดนี่กองอัญญะอายุจักอีหยังเป็นอีหยัง
นะกองอยู่มีแต่รถใช้บ่ได้รถจักรก็
ตีนไปแต่ตีน
รถจักรอีห้างก็เมื่อทิ่มไว้อยู่เฮือนย่าผู้ยังบ่ได้เอามือเอาอยู่
อื
เขาบอกโอ้ให้มือเอาไปแปลงอยู่ก็ยังยากยังยากนำเงินแหละ
ม
บ่มีเงินสิแปลง
แม่น
ก็เลยปาไปหันก่อน
ปะไว้อยู่หั่น
จะกินไปเอามาได้อยู่เพื่อจะฮอดบ่วะ
แม่นจักสิเอามาจั่งใดลูกเอาเมือเมือแล้วก็ฮอดครึ่งทาง
รถเพ
ก็ยู่เมือถิ่มไว้อยู่เฮือนย่า
อยู่เมื่อต่ออีก
และย่างมาบัดนี้ลูก
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ว่ากินข้าวกินน้ำกับเพียงมื้อนี้
ยังบ่ได้กิน
ผักเช้า
กินแล้วแต่เช้า
กินกับเพียงตอนเช้า
เมื่อวานนี้ลูกมาเฮือนแล้วก็ย่าเอาข้าวปุ้นให้
ได้กินข้าวปุ้นมื้อเช้ามื้อนี้
ก็เลยว่า แม่
ตัวเที่ยงนี่ยังบ่ทันได้มี
ยัง
ยังบ่ได้คิด
เช้า บ่ยากดอกแนวกินนะมันสิกินหมี่กินหยังไปก็แล้ว
เมนูออก โดย
ว่า
พอได้อยู่ท้องเนาะ
แม่น
ปาโธ่เอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
ทางเฮามาก็ถ่ายทำคลิป เป็นครั้งแรกที่ได้คุยกับทางแม่น้องมะเหมี่ยวเนาะได้ถามสารทุกข์สุขดิบ
โดย
ก็จะได้ละเอียดกว่าที่คุยกับน้องอยู่
โดย
รู้จักเรื่องราวต่างๆฝากพ่อพี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งคลิปพี่น้อง ติดตามเบิ่งให้กำลังใจทางครอบครัว น้องมะเหมี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวทางสาววันสู่ชีวิต เลี้ยงลูก เกือบ2 ปี สู้ซนเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ รับภาระทุกอย่าง บ่ไปก็บ่ได้ มันบ่มีรายรับเข้า
แม่นบ่มีคำว่าท้อบ่มีคำว่าเจ็บป่วย
ห้ามเลย
ห้ามเลยคำนี้ ห้ามเจ็บห้ามป่วย
ห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามลา
ห้ามลา
เมื่อยก็ต้องสู้
แม่นเมื่อยก็
พักได้อยู่ <laughs> พอได้หายเมื่อยนิดนึง
อดเอา พักได้ แม่น
ต้องสู้ต่อ
เพราะว่าลูกก็ อาศัยแม่คนเดียว
แม่ก็ตั้งความหวังกับลูกในบางอนาคตข้างหน้า
แม่น
เพื่อดูแลนั่นแหละพี่น้องเอาฝากเป็นกำลังใจให้เนาะส่งความช่วยเหลือหยังต่างๆทางเฮายินดีรับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความช่วยเหลือเป็นสะพานบุญให้
โดย
ทางครอบครัวน่ะงอแงเริ่มไปนอนแล้วน่ะแม่นบ่จัก
ไปหยิบนมมาให้น้องไปล้างขวดนมมานมมาให้น้องไป
นอนแล้ว
เออเอ้ยมาให้ลูก
ลูกชายอยากนอนนะเอาเฮาสิลาก่อนมื้อนี้ลาคำลมก่อนไปพบกันมื้อหน้า EP หน้ามีข่าวๆหยังสิแวะเข้ามาหาบ่ไผแวะเวียนมาแน่
โดย
ล้าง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 แล้วเอามาให้แม่
อยากนมล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จากนม พี่น้องเอ้ย
เอา
กินเทื่อนึงนี่เบิดกล่องใหญ่พุ่นแหละเนาะเบิดบอก
กล่องน้อย
กล่องน้อยนี่เบิดเทื่อละกล่องเลย
เลย
2 ปีปลายบ่
เลย
ดูดนมดูดโป้นะ
กินข้าว
เอาลาทำนี้คลิปนี้
โดย
สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อไอ้วัน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้โอ้ได้ลมนำทางน้องมะเมียวและก็ทั้งเอื้อยวันเพิ่นเนาะก็เป็นแม่หม้ายพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตมาก็เกือบ2 ปีที่ว่าพอทางน้องมะเมียวเพิ่นได้เสียชีวิตไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องแสดงความเสียใจนำทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเอ้ยมาเห็นมาฟังเอื้อยเพิ่นเว้าแล้วก็ชีวิตแสนรันทดพี่น้องเอ้ยลำบากหลายเนาะเป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อทุกมื้อทุกวันต้องได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินหาคำมาซื้อข้าวซื้อน้ำว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีไร่มีนาเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวไผก็ได้แต่ถ่ายทำคลิปเพื่อว่าเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาหลายๆท่านบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยได้เบิ่งได้ชมเนาะถ้าว่าเห็นคลิปนี้แล้วอยากช่วยเหลือบ่ว่าสิเป็นปัจจัยหรือว่าวัตถุสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวกับไผก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาเบิดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลด้วยความยินดีและก็เต็มใจพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแล้วก็สิยาวพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยขอขอบอกขอบใจนำทางน้องมาเมียวแล้วก็ทางแมวทางเอ้ยหวันเนาะที่มานั่งโอ้นั่งลมนำแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบอกขอบใจนำทาง FC ที่เคารพฮักแพงหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมติดตามให้กำลังใจบ่าวกับไพ่ตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไพ่กสิขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องเอ๋ย